ตัดแยกชิ้นมาเลยค่ะ ทบหน้านะคะ ตัดหนึ่งชิ้น ตรงนี้เราก็ให้เขามนมน อันนี้ตัดสองชิ้น ชิ้นนี้ตัดสองชิ้นนะคะ ชิ้นหลัง ซิปหลังเป็นเส้นใน อันนี้ตัดแยกชิ้นไปเลยค่ะ หรือว่าจะเย็บเป็นเกล็ดก็ได้นะคะ